บาทนี่ไปสายหนังมือแรก แม่นบ่ไปสายหนังมือแรกปุ๊บ
สายหนังพุ่มกกพ่อบอกเข้าเจ้านั่นไงว่าสายว่า
แม่น จ้ะห้องโกโก้ล่ะ
สายหนังพุ่มกกพ่อนี่มั้ย
บาทนี่พ่อหนังจบปุ๊บก็เลยไปบอกครูเฮาก็บอกกล่าวคนธรรมดาเนาะ
ครับ
ครูลูกหลานบ่จอหนังเมื่อเด้อลูกหลานฝากไว้นี่เธอเพิ่นมีคนใจบุญอีกค่ะปู่อยากเบิ่งหนังปู่เฮามักม่วน
อืม อืม
ก็เลยวางซี่ก็เลยจอหนังขึ้นไว้ตื่นยามเช้ามาก็เลยปลูกลูกไส้สมรักไปมาไปขอลาเพิ่นว่านางล่ำสิมาฟ้อน
อืม
เทื่อมันอังเพิ่นขวางเพิ่นไปฮอดแล้วผู้ฟ้อนแล้วก็เลยไปเอาจอหนังลง
อืม
พ่อจอหนังลงปุ๊บเอาผู้ใดมาเล่นจอหนังเฮาว่าซั่นก็เลยย่างไปหาพอจำอยู่หั่นละพ่อผู้ใดมาเล่นจอหนังท่านมีคนมาจักคนได้มีแต่เฮาเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าซ้ำนี้
อืม
บาดนี้พ่อนี่มาแล้วผู้ใดก็ลังไปเบิ่งลังไปเบิ่งบัดพ่อใหญ่นั่นเลยว่าจังได๋เลขก็ออกที่จอหนังคักๆว่าซั่น
อืม
ใครก็เห็นว่าเห็นเลขหาเห็นเลขนั่นเลขนี่เนาะบาดนี้ ก็เลยมาใส่หนังสมไปหน่อยดิ
อืม
ไอ้มัมก็เลยใส่ลูกน้องเพิ่นไปซื้อเลขหามึงเอาแปดเก้าเด้อเด้
โอ้โห
มันก็ออกแปดเก้าอีหลี
แม่นอีหลี
เออแม่นอีหลีเจ้าละเนาะ
โยจอหนัง อืม
แม่นอีหลีเจ้าละไปเรื่องไอ้พระพระหม่ำในในหนังเรื่องจบมาน้อยนะ
แมน
ไปเชื่อแปดเก้านั่นบ่
แมนกับมือขึ้นที่สอง
เออ
ให้มึงไปซื้อแปดเก้า
เออ
สองตัวเท่านี้บ่ได้แปดเก้ามึงอย่าซื้อตัวอื่นบาเลยสีกมาอันละใบว่าแปดอันนี้เลขเก้าก็ร่วมใส่กันว่าแปดเก้า
เออ เออ
<laughs>
เจ้าว่าข่อยคิดอยู่ดิตอนตอนข่อยเบิ่งหนังข่อยคิดโอ้ยเลขที่บ่ออกก็ยังพระหม่ำในหนังบ่หัวเนาะข่อยคิดอยู่ดิ
อืมบัดนี้ ก็เลยกลับขึ้นมาสายหนังขึ้นที่สองแล้วกลับขึ้นมา
เออ
เออขึ้นแรกกับฝันอยู่ฝันว่าหมาไปอยู่น้ำเพิ่นหันได้ได้เบ้าสู้ไผฟังเฮ้อว่าหมาตัวทองง้อสีดำปึ๊ดนั่นเบ้าอยู่ดิ
เออ บ่บ่จักแล้วเมื่อเมื่อนั้นนอนเฝ้าจอหนังอยู่หั่นบ่
เว้าอยู่เว้าอยู่
เมื่อนั้นนอนอยู่หั่นบ่
บ่
เมื่อมากลับมานอนอยู่บ้าน
มานอนบ้านก็ยังว่าเอาจอหนังขึ้นไว้
โอ้เอาจอหนังขึ้นไว้แล้วกลับมานอนบ้านแล้วค่อยมาฝันว่ามีหมาดำ
แมน แมนกลับขึ้นไปสิสายหนังขึ้นที่สองมีหมาดำแต่ว่าตัวทองงัว
โอ้
มาอยู่น้ำเพิ่นนั่น
อยู่อยู่พุ่มกับพ่อหั่นน่ะ
แมน
อืม
บัดมือขึ้นว่างขึ้นก่อนมานอนสายหนังแล้วมานอน มีมียิ่งเสียงมียิ่งสู้คือเอายากเอาซ่าแท้ เอาเลข
อืม
มันอยู่น้ำสุดนั่น ขั้นสูแห่สูได้รถนี่สูแตงแต่ขันหาคือเราหอยกูไว้เลย
โอ้
เพิ่นวางสิตื่นมากเลยมาบอกสู้ผัวฟังเผาเพิ่นคือวางสิเคียงเสียงกะม้วนม้วนมันกะบ่แห่กูจักเม็ดพะนะ
โอ้ อืม อืม
เพิ่นอยากแห่อ้อมด้านทั้งนั้นขึ้นมา
อืม
มองเพิ่นขึ้นใหม่ผู้ผัวท่านก็เลยว่า ปู่สิไปหาปู่กับยาดอกสิซื้อธูปกับเทียนไปสิไปบอกเพิ่นว่าขั้นอยากให้แห่ขึ้นให้ถือเลข สิไปอันบูซ่าฮอดรูปปั้มเป็นแม่ปทุมมาบ่คือหยังเพิ่นว่าเสียไปตั้งให้พ่อใหญ่หำว่า
อืม โอ
สายห้นังให้พร้อม
อืม
ให้เหลือตัวลูกตัวหลานนี่ลีพอหำมางที่ว่าเมื่อวานนี่
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็เลยว่าสิพากันไปเฮี้ยนใกล้ทางเพิ่นก็เลยนอนตายเลยบ่ได้ไป
อืม
เห็นบ่ลูก เจ๊งว่าแต่มึงสิบอกเลขไม่อ้วนบ่สามแปดคือเก่าบ่งวดนี่พะนะ
อืม
มันคนมาเบิ่งนั่นให้บ้านน้องไผ่ให้บ้านนั่นมาเบิ่งว่าเอ้าแม่อ้วนเจ้าคือว่าซั่นเขาว่าวังใดเจ้าว่าบ่เก่งบอกให้เจ้าเอาเลขสามแปดมาใส่
อืม อืม
เมื่อวานนี่
โอ้
มึงดู มันเขาเจ้าซื้อเลขหุ้นเขาเจ้าได้พูดไปแปดพันเก้าพัน
อืม
แปดสามสามแปดบ้านซื้อเลขเรา
อืม
มึงดู
อืม แล้ววันนี้ถ้าไอ้คันฟันเกี่ยวที่ทั้งพวกพวกพ่อที่ที่เฮาสิไปเฮ็ดจังไดต่อไปบ่บัดนี้มีจังได
ขั้นต่อไปแบบนี้ที่ลูกหลานก็เลยอยากไปขม่า ปูอยากไปขอปูญาว่า
อืม
คันอยากให้แห่ให้หยังอีหลีนี่ คนมาหลายๆ ก็อยากให้เพิ่นถือเลขถือเบอร์อยากให้คิวก็สิได้ซอยกันเฮ็ดกันทำให้
อืม
คือเพิ่นว่า
อืม
หนังก็สิเอาไปใช้ให้ฟรี
อืม
ในวันนี้ล่ะแม่นบ่
อืม แม่นค่ะขั้นบ่ให้ลูกหลานให้เจ้าลูกหลานเจ้าหยังไปกินไปทานนำไปเฮ็ดไปสร้างให้
อืม
คันอยากเจริญรุ่งเรืองก็บอกลูกบอกหลานอยากให้เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงขึ้นให้ ไผก็อยากจะทำบุญเนาะแม่มันอยู่ได้น้ำทำบุญกูมือนี่คนืเฮาใจศรัทธา
อืม อ ม คันได้โชคก็อยากเฮ็ดบุญแหล้วคนเฮาก็ได้คันบ่ได้โชคมันบ่มีเงินสิเฮ็ดบุญนี่
อืม เจ้ายังล่ะไปเฮ็ดพอ
แม่นตัว
ผลไม้โลนึงก็แปดสิบเก้าสิบบาทล่ะ
อืม
เฮาสิเฮ็ดจังไดซั่นเฮาก็ต้องอยากเอาไปเฮ็ดจังซั่นล่ะ
อืม อืม
ผัวเพิ่นก็ว่าโอ้คันถูกน้ำเพิ่นจักงวดจักหยังกะ นางก็สิไปใช้ให้ฟรีแล้วว่าบ่คิดหยังทั้งสิ้น
อืม
การทำบุญ
อืม อืมอืม
นั่นล่ะก็เลยอยากเฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่
เอาแล้วบัดนี้ หลังหลังจากหันแต่นี่มานี่เพิ่นได้มาบอกเป็นโตเป็นหยังบ่เลขนี่
บอก
ฮะ
บอกเอาปากกากับสมุดมาแต่ว่าลูกหลานเป็นคนปึก
อืม
ปู่เป็นหยังคือบ่บอกลูกโกงๆลูกปึกอีหลี
อืม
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 แต่การงานแต่ อาชีพหากินกะคือปู่เห็นนี่ล่ะหาเก็บขวดเก็บแก้วซื้อเศษซื้อหยังนี่ล่ะก็บอกอยู่ตื่นมากก็ถามลูกไผ่ว่า
อืม อืม
นั่งหมดมานี่ดูเลขตัวนี้มันเป็นเลขตัวใดแม่คือปึกแท้ เพิ่นเขียนให้แม่ที่เพิ่นเขียนแม่มันขึ้นนี่บอกแม่นบอกกับลูกไผ่
อืม อืม อืม
มือซ้ายหนังมือมือสุดท้ายมันก็เห็นสุดขาวเป็นผู้ชายยืนอยู่ข้างตู้
อืม เป็นผู้ชายยืนอยู่ข้างตู้ชุดขาว
แม่น
เมื่อสายหนังเมื่อสุดท้ายเนาะย่ำขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
อืมโอ้ยเนาะเป็นแต่คนยิ่งโลกแต่หิ้ง
มันเห็นมันบ่กล้าเว้าอีนี่มันแต่มาเข้าห้องน้ำมาอยู่เฮียหลังนี่ใหม่ๆมันก็ให้ผัวพาเข้า
อืม อืม
คนผู้นี้
อืม
คนย่าน เพิ่นเขียนให้จังซี่ ข่อยยังจำได้อยู่เท่าอย่างนี้ล่ะ แต่ลูกข่อยว่าเกตสองสามหรือว่าเกต
จักมันยังติ
เก้าสาม ข่อยปึกข่อยวางสิเออลูกไผ่มาเบิ่ง
อืม เอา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 มาเอามาโซ่นี่นะบัดนี้มาโซ่นี่ยาย
เอาตัวใหญ่ๆมันก่อนดู
นั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้ซ้ำนั่น
เอาเราเราก็เขียนว่ามัน
ภาษาขอมเนาะ
นั่นจ้ะอืมเอาถือเอาเอาถือถือไว้ถือถือไว้นะเออโซ่ไว้นะ
นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้แบบนี้ เพิ่นก็เฮ็ดให้แบบนี้แม่จ้ะตื่นมาก็เออลูกไผ่มาเบิ่งเลย
เออ เนี่ยเฮียนสีโลนี่
แม่นค่ะ
จำได้ติดตาเลย
แม่นค่ะ
อื
เพิ่นเฮ็ดให้อีหลีเพิ่นเฮ็ดให้แบบนี้
ม มันเจ็ดหนึ่งสามบอกมันเจ็ดอีหยังแล้ว
เจ็ด
เอาแต่
นี่
สองสาม
สิตีเอาเนาะ
มานี่หันก็เลยว่านั่งมดมาเบิ่งให้แม่แน่แม่
เจ็ด
เมื่อนั้นลูกก็เห็นคือกันลูกเห็นเพิ่นห่มผ้าขาวคนสูงๆจอยๆมายืนเพียงตู้แต่ว่าลูกบ่กล้าเว้าให้แม่ฟัง
อืม
นั่นว่า
เจ็ด
เพิ่นมาเขียนให้เบิ่งจังซี่เลยเหรอติ
จ้าเขียนแบบนี้ล่ะตื่นยามเช้ามากก็ เอาให้ลูกไผ่เบิ่ง เมียสมรักนะ
อืม อืม
แม่ลูกก็ว่าตั้งแต่เกตสองสามแล้วคือเกตเก้าสามมันก็ว่าซ้ำนี่ล่ะผู้ลูกไผ่นั่น
อืม
อืมก็คือเลขสองกับแม่นเนาะ
อืมเพิ่นก็เขียนให้แบบนี้ท่านก็จำได้ติดตาเลย
อืม
อืม
ว่ามันเลขปฏิทินบัด
เนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้แบบนี้ท่านก็ไปเฮ็ดร่องมันก็น่ากูเฮ็ดเป็นคือเพิ่นบ่ข้อยก็โค้งไปเลยมือข้อยก็ ไปแบบนี้เลย
อืม
สิเฮ็ดคือเพิ่นบ่น้อติ
ตามที่จริงนี่แม่โรงเรียนน้ำมูน้ำพวกมันก็ปึกที่สุดคือฉันมีแต่ล่ำกับร้องออกฟ้อนออกเท่านั้น
อืมอืม ในในฝันได้เห็นในรูปลักษณะเพิ่นบ่ ในฝันบ่เห็น
บ่ บ่เห็นแต่ว่าเพิ่นว่าครั้งแรกก็เพิ่นสิเขียนให้ เลขอยู่ในสุดนั่นสุดคือสัวแท้อยากแห่กูก็บ่ได้แห่แต่ว่าสุดนี่มาแตะไก่เป็นหยังคือบ่มาแห่ให้แน่
อืม
มาจากกรุงเทพค่ะชุด
อืม
เพิ่นเว้าซ้ำนี่แต่ว่าฉันก็บ่รู้จักว่าสุดตัวนั้นมาแตะไสเฮาไปหากันเฮาก็บ่ได้สอบถามกันว่าสุดตัวนี้มาจากไสแบบใดก็บ่เคยเว้าจักเทื่อแม่นบ่
อืม
แม่น
บาดนี้สิถามคุณนายเบิ่งว่ามื้อนั้นมีคนโทรมาหาเจ้าบ่ สายหนังมื้อที่สองว่าเลขอยู่ในสุดเลยแม่เลี้ยวไปแต่ไกลๆคือเห็นเลขแปด มีคนโทรเข้าหาบ่
มีค่ะมีชื่อสองสามคนเนี่ยที่ว่าเห็นเลขแปด
นั่น เพิ่นคือมาเข้าฝันหันบาททิศนี่
อืม
ฝันหาอันคุณนายเพิ่นอยู่ดิ เมียเพิ่นเห็นแม่นบุญพระรวยแม่มาเห็นเลขอยู่ในสุดขาวสุดนั่นมันจะเป็นเลขแปดแม่นั่งอยู่ไกลๆอยู่นี่แม่ก็เห็นเลขแปดเพิ่นวางสิเพิ่นมาเข้าความฝันซั่นแหม่แต่ว่ามันแม่นบ่สันสิถามต่อหน้า
อืม
แม่นค่ะ
นี่
แม่น
เห็นเลขแปดบางคนก็มันไม่สิอาจจะมีคุณแม่สามคนที่โทรมาเห็นเลขแปดแล้วก็ โทรมาอีกสองคนนี่เห็นเห็นเลขห้า
อืม
จากมื้อนั้นที่เขาไลฟ์สดมา ค่ะ
แต่นี่ฉันบ่รู้จักเลยหน้าตาครึ่งไข่แบบได้ฉันก็บ่รู้จักเลยที่ว่าเพิ่นเอาชุดมาให้ แต่เพิ่นอยากแห่แต่พอหามก็รับปากแล้วว่าคัน เอฟ ซี เฮาหรือว่าซุ่มทำบุญอยู่ดีนี่ อยากได้บารมีนี่ก็แจกลูกแจกหลานให้คันถือก็สิไปแห่ให้แห่ก็แห่ฟรีสายหนังก็สิสายฟรีทำบุญ
อืม อืม อ้าวแล้วบัดนี้ ป้าอ้วนนี่ พิจหน้าเป็นตัวใดตัวทั้งล่างนี่สี่สามแล้วล่ะเนาะ
แต่ว่าฉันเห็นเป็นสามแต่ว่ามือว่านนี่เนาะเอาอันนี้กับบ่แม่นว่านนี่ดอกพ่อผัวว่าเก่งตายแล้วแล่นปึ๊บไปเหยียบสายค่ายเฮียนเพิ่นเลย
อืม
ป้าดเก่งว่าซั่นลูกตายอีหลีวะว่าซั่นปาก
อืม
เลขบอกอันลูกบอกเลขแม่บอกแปดสามบอกว่าซั่น
อืม
ปันพี่น้องเขาเจ้ามาจากกรุงเทพมาหยังเขาเจ้าเล่นเลขหุ้นเลขหยังเบามื้อเช้านี่
เขาเจ้าได้แค่ซะ
เขาเจ้าก็เลยว่าซื้อร้อยหนึ่งได้เก้าพัน
อืม
มื้อเช้านี่
อืม
ปันเลขลง พ่อใหญ่หำไปเอาหนึ่งเก้าสี่ ข้างนอกก็แม่นข้างในก็แม่น
หนึ่งเก้าสี่ติ
จ้ะ
เอาเอาเลขปูเฮานี่ละอันฝันแขนๆนี่ละเดี๋ยวนี้
อืมนี่ล่ะกับฝันเกี่ยวเพิ่นท่อนนี้ล่ะ
เอา อืม เฮ้ยที่เอาไปเอามาขวาดไปขวาดมาเฮ้ยที่เป็นสามสามเจ้าข่อยก็อุกอังอยู่นี่
ก็บ่รู้จักหนังสือเพราะว่าสันปึกอีหลี
เนาะ
เป็นเป็นภาษาภาษาปู
จักสิเป็นตัวใด
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนนี่จำได้ว่าเพิ่นเขียนจังซี่ครับ
โอ้ยเพิ่นเขียนสิตื่นขึ้นมาก็เออลูกไผมาเบิ่งรถแล้วเนาะ
อืมเขียนนำฮะ
ก็เขียนให้รถแล้วเนาะแต่อีนั้นมันว่าแม่ลูกแม่คือเขียนของไผลูกคือเขียนไปบ่เป็นมันว่าเยี่ยมสำลักน่ะ
อืม อืม อืม
มึงดู
ซึ่งส่วนอีหลีแล้วเนี่ยยายอ้วนนี่บ่บ่ได้รู้จักตัวหนังสือกันบ่
บ่
หมายหมายถึงว่า บ่บ่รู้อีหยังล่ะที่ว่าจังไดฮะยายอ้วนได้เรียนหนังสือบ่
บ่ได้นะ
ได้เรียนอยู่ค่ะ
เออแต่ว่าหังบ่ปอง
บ่ปวง
ปึกวันต่อไป
ปึกเลย
บ่รู้เรื่องตัวหนังสือเลย
อืม
นั่น
อ่านกับพ่องูงูป่าป่าจนออกโรงเรียนพอมีความรู้จังหูจัก
อืม อืม
ห่วยอยู่โรงเรียนฟอดว่าแต่ใดแต่ที่หนึ่งแล้วเนาะ
อื
หมู่จนสั่ง
ม อืมอืมอืม
ไปฟ้อนแข้งใส่หมู่ก็จนส่งจนเขายิกเอา
อืม
ว่าคู่หักเจ้าของ
เออ
ไปใส่คู่สิเอิ้นเอาปั๊บไปใส่คู่สิเอิ้นเอาปั๊บจังซี่นะ
อืม
บัดนี้หมู่เขาอยากไปน้ำคู่ผัดคัดเอาจังซี่นะแม่
อืม
นั่นล่ะ ก็เลยมักจังซี่มาเลย
อืม
ตามที่จริงผัวนี่บ่มักเด้ ถามว่าจะมักวงดนตรีบ่มักอันนี้บ่ มักอยู่บ่ปานใด
อืม
มักจัดให้
อืม
ผู้มือผัวล่ำทั้งเวทีเมียฟ้อนจับเหล่าขาวฟ้อนคุบแต่บ่กินดอกแม่
ทะลีนให้โม่บ่
แต่ลิ้นให้โม
อืมจ้ะ
อืม เอ้า
คนมักมวน
ชัดเจนแล้วบัดนี้เนาะ
ให้ละให้เพิ่นไปพิจารณาเอา
อืม
อืมถ้ารู้จักเก่งๆนี่ขายฮอดผัวซื้อ
อืม
<laughs> จังสิไปไทยเอาจักเขาสิมาบ่มาเนาะ
อ่า อ่า
แต่ว่าสิไปหาปูอีดอกฝากบอกปูแน่ว่างๆก็นี่ล่ะค่าเพิ่นอยู่
ครับผม
มันก็หนีบ่ได้เนาะ
ครับเอามือว่างคุณแล้วค่อยไป
จ้าไปอีหลีบ่ได้ตัวคันปูให้นี่โอ้ย
ครับ
แม่นสันบ่ถือกะสร้างเลยยิ่งข่าวว่าผู้นั้นถือผู้นี้ถือกะสิไปเฮ็ดให้เพิ่นลดดอกได้รับปากกับเพิ่นแล้วในความฝันก็ได้
ครับผม
ในใจ
อื
ผัวฉันก็ว่าคือกันคันแม่นถือนี่เฮงสิไปบูชาแม่ปทุมมาไปยืนให้เลย
อืม ข่อยเสียอยู่ดอกตั้งแต่ข่อยแต่ตั้งข่อยโทษจ้างก็ไปด้วยใจอีหลีบ่แม่นว่าสิได้ บ่แม่นว่าสิได้จ้างก็ดอกอีเดียเนาะ
บ่ได้คิดว่าเงินว่าคำใดเท่าไดก็เอาแต่ว่าว่าง
อืม อืม
ถือว่าว่างก็คือไปโลดการทำบุญ
เดี๋ยวมาเฮ็ดให้ปู่เนาะ
แม่นค่ะ
เฮ็ดให้ปู่ได้ซอย
อยู่นี่คือกันเฮ็ดบุญเมื่อวันที่สิบหกให้ปู่คือกันวงดนตรีเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ถามเนาะ
ปู่ซอยหยังไป อืม
อันแม่อ้วน สิให้ผมจ้างหรือบ่บ่บ่ให้จ้างจักบาทคือการทำบุญ
อืม
ตอนก็ร่วมใจร่วมแรงกันไปเฮ็ดให้ปู่เฮา ก็ถ้าขอโชคขอลาภขอสุขภาพแข็งแรงลำเพิ่นนี่ล่ะบ่ขอแต่โชคแต่ลาภละขอเบิดทุกอย่าง
อืม
<laughs> ให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง
อืม
เท่านั้นแหละเนาะ
เออกับลูกกับเต้า
ก็พอแล้ว
อืม
ฮะโอเค
จ้ะ
เนาะ
อันนี้ก็ไปเตียวแล้วจ้ะเด้อ
อืม